เหรอ
อาจจะนอนน้อยเพราะว่ามันเวลามันต่างกัน
เหรอ
ก่อนที่หนูจะเรียนเนี่ยหนูดูไปที่บอกว่าดูเวลาผิดหนูจะนอน
แล้วที่นี่ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ
อาจารย์ ค่ะ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
เออหนูก็แบบ เวอร์ตอนนี้ที่นี่กำลัง
กี่โมง
11:30 5 ทุ่มครึ่งค่ะอาจารย์
โอเคเดี๋ยวเราจะอีกสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงเนาะได้พัก
ได้ค่ะอาจารย์
นะไม่เป็นไรค่อยๆไปเพราะเรายังไม่ได้สอบยังมีเวลาเยอะ ค่อยๆเก็บไป
จ้ะ
นะไม่ต้องรีบร้อนอยากให้พักผ่อนด้วยอีกหน่อยอาจจะต้องถ้าเราหยุดของเราเนี่ย ในครั้งหน้าอาจารย์อาจจะนัดเร็วนิดนึง สัก อาจจะ 6:30 นะหรือไม่เกินทุ่มนะ 6:30 หนูจะได้พักผ่อนเนาะ อาจารย์จะเคลียร์งานฮัลโหล ได้ยินไหม ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
ได้
ได้ยินไหมได้ยินโอเคโอเคนะ
อาจารย์
ครั้งหน้าอยากจะปรับให้เร็วขึ้นเภสัชอาจารย์ว่าจะปรับเวลาไง ให้เร็วขึ้นเพราะว่าพี่แพทเขาก็มีปัญหานั่งฟังไปก็หลับไป
ได้ได้ ได้ค่ะอาจารย์ได้ขอบคุณค่ะ
โอเค <laughs> ชั้นในสุดนะเราเรียกว่าเยื่อบุมดลูกนั่นเองที่เรียกว่า
ค่ะ
endometrium ชั้นในสุดเลยนะครับ
ค่ะ
ก็มีลักษณะเป็นบางๆภายในประกอบไปด้วยต่อมต่างๆมากมายเลยแล้วก็ที่สำคัญมีเส้นเลือดฝอยมาเลี้ยงเยอะ
ค่ะ
นะไอ้เส้นเลือดฝอยต่างๆเหล่านี้เองก็ทำหน้าที่ฟอร์มตัวที่จะไว้เลี้ยง ตัวอ่อนที่เกิดขึ้นหรือถ้ามันไม่ได้เลี้ยงมันก็ถูกลอกตัวออกมาเป็นฤดูของเราหรือประจำเดือนของเรา นะครับก็อยู่ชั้นในเรียก endometrium เนื้อเยื่อ endometrium นี้ถูกทำลายก็จะมีการฉีกขาดของเส้นเลือดฝอยทำให้เลือดไหลออกมาเป็นประจำเดือนอย่างที่บอกแล้ว และถ้ามีการฝังตัวของตัวอ่อนขึ้นมาเมื่อไหร่ก็จะ เปลี่ยนสภาพไปเป็นพวกรกต่างๆนะครับที่จะเลี้ยงดูเด็กต่อไป นะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อเยื่อส่วนชั้นในสุดนะครับ ทีนี้ในส่วนของมดลูกเองถ้าเรามองแบ่งเป็นเหมือนลูกชมพู่เนี่ยก็จะแบ่งเป็นส่วนของที่เรียกว่าฟันดัสเป็นยอดมดลูก นะฮะตั้งอยู่เป็นกระเปาะโค้งอยู่ด้านบน แล้วก็มีตัวมดลูกเรียกว่าคอปัส แล้วก็คอมดลูกตรงที่โค้งก่อนจะถึงปากมดลูกนะมันจะแคบๆลงมาตรงนี้เราเรียกว่าอิสมัสหรือคอมดลูกคอก็ต้องแคบๆแล้วก็ปากมดลูกก็จะบานออกเล็กน้อยเรียกว่า cervix นะฮะ จะแบ่งเป็น4ส่วนนั่นเองนะครับ นี่ส่วนยอดของมดลูกที่เรียกฟันดัสเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนที่อยู่เหนือปีกมดลูกขึ้นไป นะครับและนะอยู่ปีกเหนือปีกมดลูกหรือท่อรังไข่นั่นเอง เราเรียกว่า uterine tube นะครับท่อรังไข่หรือปีกมดลูก นะมันจะเป็นกระเปาะสูงขึ้นไป นะเขาบอกขึ้นไป ส่วนใหญ่ก็ไม่มีความสำคัญมากนัก นะฮะ แต่ตรงจุดนี้แต่ต่ำลงมาก็จะมี มี tube นะฮะมี tube มีท่อมีหลอด ของก็จะเป็นหลอดของ uterine tube หรือท่อรังไข่ แล้วก็จะมี round ligament N เนี่ยเป็นตัวยึดนะฮะเป็นตัวยึดให้ติดกับผนังช่องท้องไว้ไม่ให้ตัวมดลูกมันตกหย่อนลงมา ถ้าไม่มีตัวยึดมันอยู่ลอยๆไม่ได้นะ แล้วก็จะมีเอ็นกลมๆยึดอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้ก็จะมีเอ็นเป็นตัวห้อยแขวนอีกครั้งหนึ่ง นะเหมือนกับผูกไว้แล้วก็ติดกับผนัง นี้เมื่อตั้งครรภ์โตขึ้นมากๆนะ ก็ ไอตัวสิ่งที่ยึดเหล่านี้ก็จะมีผลช่วยด้วยนะครับ แต่ปัญหาว่าเวลาที่ตั้งครรภ์แล้วบ่อยๆหรือออกลูกแล้วเนี่ย ผลปรากฏว่ามันเกิดการยืดตัวของพวกเอ็นเหล่านี้ เอ็นเหล่านี้เดิมเคยมีความยาวระยะหนึ่ง นะเมื่อมีการขยายตัวของมดลูกมากๆเอ็นก็ยืดครับ พอเอ็นก็ยืดเหมือนหนังสติ๊กยืดอะ ผลสุดท้าย ถ้ามีกระบวนการดูแลไม่ดีเนี่ย นะก็อาจจะเกิดทำให้ไอ้เอ็นต่างๆเนี่ย มันหย่อนครับ มันก็มีผลทำให้ยึดอะไรครับยึดตัวมดลูกอยู่ไหม ไม่อยู่ตัวมดลูกอาจจะตกลงมาก็ได้ หล่นลงมาที่เรียกว่ามดลูกต่ำมดลูกเคลื่อน นะนี้ในทางแผนปัจจุบันก็มีการผ่าตัดครับ ก็จะผ่าตัดเย็บให้เอ็นเหล่านี้มันสั้นลง เราเรียกว่า shortening of round ligament
อาจารย์เลยค่ะ
ได้ยินไหม ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ อ้าวหลุดเหรอ มาอย่างโอเค เอาใหม่คอนมา โอเคเร็วฮัลโหล ฮัลโหล
อาจารย์หายไปเลย
มาไหม โอเค ได้ยินยังครับ
โอ้
ฮัลโหลได้ยินไหม มีปัญหาในการติดต่อ
อาจารย์คะ
ครับได้ยินแล้วครับได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล
อาจารย์ได้ยินไหมคะ
อาจารย์ได้ยินคุณนะ มันมีปัญหาอยู่เดี๋ยว ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลอาจารย์ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับได้ยินครับ เปิดเมสเซจเลยครับได้ยินไหม
แต่หนูไม่ได ได้ยินอาจารย์เลยอ่ะ
โอเคงั้น ทำไมอ่ะมันเป็นอะไร
เพราะไม่มีรูปไม่มีอะไรขึ้น
มันมีปัญหาในการติดต่ออยู่ อินเทอร์เน็ตมีปัญหาวะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล ลอง message สิครับ
เวลามันเดินนะเนี่ยอาจารย์
เวลามันเดินได้ยินได้ยินได้ยินเปิด
ได้ยิน ไหมฮะ
message สิครับ เปิด message สิ เปิด message เปิด message เปิด message ได้ไหม
YB try to call back.
มีปัญหาการติดต่ออินเทอร์เน็ต ไม่รู้อินเทอร์เน็ตของอาจารย์มันมีปัญหาเปล่าเดี๋ยวขึ้นไปดู